ค่ะพ่อแม่ค่ะพบกับช่องกุ๊กไก่พิศรา Official นะคะ วันนี้เราเจออีตัวการแล้ว
เฮ็ดหน้าก็ว่าเจ้าของอาบน้ำ
มันเฉียดให้หนูมากหนูบ่สนใจมัน เฮ้ย อย่าทำเป็นงอนดิ เดี๋ยว ออกมา
เชี่ย
คือเขียคือแถหนู
ออกมาเร็วๆๆสิเข้าเฝ้าเข้าไป
บ่ได้คลิปมือเดียวหนึง ดราม่ายังขอร้องมันใหม่ แค่มือในมือเดียวเอง ทุกมือสมาอาบน้ำตลอดเป็นหยังคือเขียคักแท้
บ่เข้าใจตลอด
มือนี้มือเดียวค่ะ
ขี่บ่แล้วดอก
มาเห็นดีก็แล้ว
ว้าย
เอาผู้ใดอีโก้ติโก้แต่
มันขี่น้ำกันอยู่ในห้องน้ำมันขี่ยังไงกันดิ
เอาสามของเอาของไหนพวกเขา
กะของอาบน้ำเขาอยู่นี่ไหม
ไปขี่น้ำกันมันมีส่วมเดียววะ
คือเขียคืออย่างว่าไปทัว ไปอันนี้น้ำบ่นี่ เฮียนฟิล์ม เอาเว้า
ไปน้ำไผ่
มันสิมาหาบ
เค
แต่ว่าพอกันใช้ไปก่อนแล้ว
ไปโหลด
กับฟิล์ม
ไปโหลด
เพราะว่าพอกันใช้อีหยังอีหยังอีมันมาเห็นทางทางนี่
ข่อยบ่รู้ว่าข่อยถืออีหยังแล้วข่อยก็แซ่บแสบ
ไปหอดให้มันไปหอดบ่แต่ว่าถ้าต้องตื่นนะคะ
ตลอด
ต้องเปิดเสียงโทรศัพท์นะคะว่าภาษามันยามไปปลุกได้เพราะมันอยู่ใน ต้องเปิดเสียงโทรศัพท์ไว้สิ
แล้วจะมารับไม่ว่างเลยแม่ครับ
โทรมาปลุกกัน ไม่ว่างแม่
ไม่ว่างเลยครับเตง ตลอดทุย หนีหนีหนีมาทายหรอกคันมือสิบ่ทายนั่นน่ะ
เอากระทายอยู่นี่เด กระทายมาทายตรงไหนหมู่บ้านเธอไปอย่างฉันเลยบ่ได้ทายเธอ
ไม่ มาแม่
ย่านเหม็นขี่บ่กล้าเข้า
บ่เหม็นบ่เหม็น
บ่ทายให้มันเศร้าเหม็นก่อนเด้อ
บ่เหม็นว่าอยู่เด้อ
แม่
โอ้ยฉี่ยังไงบ่เหม็น
ขี่ว่าสัตว์กูมันแต่ระเบิดลงอีดอกขี่พูดมันกูสูน
อย่าคือได้ยิน
ก็ได้ยินอ่ะก็ออกไปเรื่อยๆเด้
คือได้ยิน
บ่ดอก
เอาเดี๋ยวบ่เหลือค่ะขี่ว่าสันคันว่ามันแต่โยนลูกโป่งน้ำมันแต่โยนสิ
เอา พี่จินจะยังมาส่งบ่นี่
ระเบิดตกหรือเปล่า
พี่จินจะยังมาส่งบ่
กูมันแต่ระเบิดตกสันเด้
บอกโทรศัพท์อีกแล้ว
ฮะ
บอกโทรศัพท์กับไผ
แล้วลุงนะพาเนี่ยเราหัวขวัญไปหน่อย
แม่ลุงติ
เอาอีหลีนั่งอยู่ในห้องน้ำแม่เธอว่าไม่ใช่โก้กับขี่จนมาได้ยินเสียงขี่กูสูนไหล
เก็บโทรศัพท์ฉันมีแต่เรื่องแนวเดียวสู่เรื่องนี้ล่ะตลอด
เอง ซักซักปิดซักขีดด้วยนะ
เอา ซักแล้ว
ย้ายข่อยปะ
แล้วน่าฉันยืนเส้นหนาอยู่พูดมาดึงกูย่างเลยค่ะ
ก็รู้ว่าคออันนี้ก็ยังไม่เฝ้าเขาดิ
เออ
ฝังอย่างข้างของหน้าฉันจองของนี่แล้วอีตี ขี่กับขี่พวกขี่พวกกูมันแต่อ่านขี่มา10 ปีบ่ได้ขี่ยักเถื่อ
กูท้องเสียมา20,000แล้วเนาะดีกูยังติดได้น้ำมูนะ
กู ฮะ
อืมอืม
อีตีมันอ่ะมันขี่กับขี่โพดขี่โพแม่
อืม
ตดเบื้องหลังจะคิดหรอ ปั๊วปั๊วมาหนึ่ง
ช่วยกันตื่น
ขี่ตกใส่น้ำแม่กูสู
อุ้ยบอกจะกูเห็นภาพเลยมันใหม่ทุเรศอ่ะ
บอกไปเรื่อยๆเนาะ
เอากูกุ๊กมายืนขึ้นฉันเลยค่ะกูจะรับลูก
มันบอกเหมือนเห็นภาพพี่เติ้ลไปอาบไหน พี่เติ้ล ไปอาบไหน
ไปแม่ไปแม่เขาสิไปนะเขาจะถ่ายอยู่มันนั่งหัวเติร์ดหัวเติร์นอยู่นี่แหละไปเรื่อยๆ
กระตด ใครที่อยากเขาไปดมขี่เจ้าไอ้ใครว่ากัน
มันออกมีฉันปิดไว้แล้วฉันปิดไว้แล้วมันบ่มี
อย่า
บอกไปเรื่อยๆอีหลี
มันบ่มีว่าสั่น
บ่มีดอก
บ่มีพนะเปิด
ล้างมือไปถอดคอนแทคก่อนสิไปจกตาแล้ว
ไปมาถ่ายคลิปนะคลิปไม่แต่อันนั้น
ถ่ายคลิปตัวบ่ได้ถ่ายคลิปมันจะเถื่อ มันต้องถ่ายคลิปน้องสาวมันว่าฉันบ่ถ่ายคลิปมันบ่มันมาน่ะมันสัญญางมาก่อน
ไม่ได้หวาน
เห็นบ้า
มาสูตรขี่ยายตีนะสู
บ่เหม็นปานนั้นดอก
อยู่กับวันใหม่เหมือนเดิมเหมือนเก่าค่ะวันนี้ แล้ววันนี้จะไปบ้านน้องฟิล์มนะคะอยู่เขมราช อุบลราชธานีค่ะเพราะว่ามันห่างจากบ้านน้อง จากโลกกับตรงซองบ่ สามสองสาม
10 กว่าโลอยู่
เอาติมันเป็นสองสาม
มีห้องน้ำว่างบ่อยากล้าง
มีอยู่ไป
อยากล้างเท้า
มี
อยู่ไส
เอาตลับข้อเทคะแนนให้หนู
มาตลอดเลย
เสี่ยวก็ไปอาบแม่คุณหนู
บ่เหม็นปานนั้นดอกไม่
ไปสูตรขี่ให้ก่อนค่ะ
บอกอีตรงนะ
ก่อนจะว่า
ตรงไปเรื่อยๆโอเคแล้วจบ
พี่ตอง
ไม่ยังน่ะถ้าน่ะไม่ได้ใส่นั่น มันก็บ่หลายดอกแม่มันก็มีซ้ำนี่แหละท่านี่ก็อาบได้นี่ มาพี่เจ้าสิไปอาบใส่ โอ้ยแม่คะเมื่อคืนนี้หนูดีใจมากหนูได้ชุดใหม่มาใช่ไหมแล้วทีนี้หนูก็ไปให้แม่ แม่แก้มเจิมแล้วก็ อวยพรให้นะคะเมื่อคืนนี้ก็แบบให้คุณแม่เจิมให้ ได้ชุดมาใหม่ค่ะเพราะว่าได้มงกุฎมาใหม่หนูก็ให้พี่ซูสายใยเจิมให้แล้วก็ อันนี้ชุดใหม่นี่ก็ให้แม่แก้มนะคะ
มันสรุปนะของน้ำมาบอก
ถือเพิ่นเป็นแบบครูบาอาจารย์ โอเค
น้ำไปยัง
ถือคู่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เขาให้แม่ค่ะแบบ ก็เลยไปให้แม่แก้มเจิมให้
ต้องหนาวสาวไทยในต่างแดน
ชุดใหม่เป็นยังไงบอกดู
ฮะ
ชุดใหม่ซับบ่
โซ
โอ้ย
จึง เปะ
โซหรือโซโซจึงหรือโซ
โซ
เอา ใกล้ครบ8 นาทีแล้วใกล้ได้อาบน้ำแล้วนี่
โซ
อยู่ให้มันแม่มันว่าฉันบ่ทายมันแล้วก็มันเขียนให้ฉัน เพื่อแล้วมันอยู่ให้เฮาทายบ่นั่นแม่กูอยากฮู้อยากฮู้
พี่น้องพี่น้องเบิ่งอันนี้เด้อ
แม่งล่ะ โอ
จึงน้ำจะเกิด
้ เกือบกองเขา กูละเสียงมันหัวเติ้นๆอยู่ในห้องน้ำ
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย
สิไปบ้านพระเอกพี่พระเอกพี่เสียหยังสู้เฮากินวะ ตรง
ต้มไก่หน่อยตาบอด
โอ้ยเนาะใกล้ยังก็กินเอาว่าจะไม่ให้กิน อีหลีตัว
สงสารคนใจพิการ
กูละพระเอกตรง
มองมองมองสายตาแล้วมองแล้วก็จ้องประสาน เห็นกันทุกเมื่อไม่เชื่อคำมันเห็นกันทุกวันดีใจ
ทิชชู่เปียกกับทิชชู่อยู่ในนี่
เห็นกันแล้วไม่นานเท่าไรชะเห็นกันแล้วไม่นานเท่าไรชะ
ชะ
มักมักเพลงนี้
นี่ดิเจอส่วนมันฝ่อนเลยดิปังปัง
เออ
ตึ๊ด
มองมองมองสายตาแล้วมองแล้วก็จ้องประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เชื่อคำว่ามัน ท่ามันเลิศไหมมันก็ตึงตะตึงตะตึงตะท่าท่าท่า
ปันใหม่ แล้วไป ใหม่ มันอาบน้ำอยู่สิ เดี๋ยวมันอาบออกมาจากสีท้ายมันเดี๋ยวเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเสียไปหรือเปล่าอยู่นั่นแหละมันเหลือกี่อัน นี่ว่าอันเดียวเด้อ
โดยประมาณ
อุ้ย อุ้ยอย่าว่าเถอะ
เดี๋ยว
มีสองอันสิได้ <laughs> มีสองอันเพราะว่าแม่ค่ะหนูขออนุญาต ลงคลิปก่อนนะคะจะอาบน้ำนะคะตุ๊กก็ไปเฮ็ดอีหยังไว้ก่อนอีวันใหม่คือว่าคักแท้
ฮะ
อีวันใหม่คือพี่ว่าวิจารณ์คักแท้
ผู้ใด
ไปของน้ำอีหยังมาหันนี่
ฮะ
วันใหม่มันคือว่าคักแท้ไปของน้ำอีหยัง
โอ้พี่น้องการเข้าห้องน้ำมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
มาเช็ดหน้า
เออไปเซ็ตหน้ายังมาหยัง
ธรรมดา เนาะ
อย่าว่าฝอยไปอ่ะเซ็ตหน้า ใครจะเจ็บท้องเจ็บใส่พวกเราเพลงออมอยู่ในห้องน้ำค่ะว่าแม่ค่ะอีอ้วน
เก็บออกเก็บแตก
ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะพอดีว่า
ต้องหนาวสาวไทยในต่างแดน
เสียดายเพิ่งใช้ เก็บไว้ต้องเก็บไว้ พอดีว่าหนูจะไปอาบน้ำแล้วนะคะเราสิมาถ่ายคลิปอีหวนให้เบิ่งใหม่ค่ะคลิปนี้ก็คือมันเขียหนูนั่นแหละแต่มันก็ต้องบอกน้ำหนูคือเก่าเพราะว่าภาษาไม่ใช่ลิ้นน้ำมันการหนูบริน้ำมัน <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอยู่น้ำหนองกันเหรอค่ะเดี๋ยววันนี้สิพานไปกินข้าวเฮียนพระเอกฟรีน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะ